สวัสดีครับผม ครับผมมาพอกันตอนค่ำๆครับ หกโมงครึ่งครับ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกัน หลายมือแล้วนะครับ บอกเขาได้ลงคลิปครับช่วงนี้ บอกเขาได้ลงคลิปเลยนะครับ อาการบ่ค่อยดีขึ้นกันนะครับ
หนวดออกมาก็มาตกแต่งแขน
อาการบ่ค่อยดีขึ้นกัน ตามที่ผมเคยได้บอกนะครับผมก็เป็นคนป่วยคนหนึ่งนะครับ
วันเสาร์นี่ก็ได้
ที่ว่ารักษาตัวอยู่นี่นะครับผม อ่า
วันเสาร์ก็ได้
แต่ว่า มันก็มีงานให้เฮ็ดครับ เนื่องจากว่า คุณหมอกับพี่ปูนะครับเพิ่นรู้ตนเพิ่นรู้ตนซากเพิ่นก็เลยอยู่นำครับ เพิ่นก็เลยซอยตอบเพจครับ อ่า ต้องลุยแล้วครับ อยู่นำกันมาหลายปีแล้วครับ สองสามปีแล้วนะสู่กันมาครับ สองสามปีแล้ววันนี้ก็ เปิดรอตั้งแต่เช้าแล้วครับแต่ว่า ช่วงบ่ายมันนี่ก็ ตั้งแต่บ่ายมานี่ก็อัดหนักนะครับนี่ก็มาจัดอีกช่วงนี้ครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปนะครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับในจุดต่างๆของร่างกายด้วยครับ อ่าใดที่เป็นโรคกระดูกทับเส้น ในจุดต่างๆของร่างกายปวดข้อปวดบ่าไหล่ปวดสะบักครับ อ่ากระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับ ทักกันเข้ามาครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดนะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่สามารถทักกันเข้ามาได้เลยครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับชื่อเพจนะครับนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศ
สิเริ่ม
ครับ หรือว่าสิโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ สามารถกด เข้าไปเบิ่งในเพจได้เลยครับ
เพิ่นจับเบิ่งที่อันเพิ่นออกมานี่เพิ่นก็เออ
เข้าไปในหน้า Facebook แล้วค้นหาคำว่านวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ก็จะเจอหน้าเพจครับ ก็จะมี เบอร์โทรอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็การรีวิวต่างๆนะครับ เห็นเบอร์โทรแล้วก็โทรเข้ามาเลยครับให้เพิ่นได้สอบถามอาการนะครับ ว่าเป็นบางใดเจ็บบางใดเป็นมาจากปีอายุเท่าใดนะครับ เป็นอีหยังนะครับการมีการผ่าตัดบอนะครับ อ่าแล้วก็มีโรคประจำตัวบอนะครับอ่าเพิ่นก็จะถามให้บอกคนไปตามตรงห้ามปิดบังนะครับ ห้ามปิดบังกัน อาจจะ เห็นผมบอกแบบนี้หลายๆคลิปนะครับในหลายๆคลิปอาจจะบอกคือกันเพราะว่าผมอยากย้ำ เพื่อให้มั่นใจนะครับ เพื่อให้มั่นใจ
น้ำยังเราเช็ดตัว
แม้ว่าปกปิดแล้วก็มามันมันมีปัญหาที่หลังครับ โดยเฉพาะโรคตับโรคไตโรคปอดโรคมะเร็งเนี่ยครับ
นวดออกมาเนี่ยไข้ก็ว่า
โรคพุ่มพวงนะครับอัมพฤกษ์อัมพาต
กำลัง
อันนี้ไม่สามารถรักษาได้นะครับหรือว่า เอช ไอ วี หรือว่าผู้หญิงมีครรภ์นะครับไม่สามารถที่จะรักษาได้นะครับ
ว่า
ที่สำคัญการผ่าตัดนะครับที่มีการใส่เหล็กในร่างกาย
รับจังไดล่ะโทรจังได
การผ่าตัดที่มีการใส่เหล็กในร่างกายนะครับก็ต้องบอกเพื่อนนะครับ โรคประจำตัวนะครับโรคประจำตัวนี่ ความดัน นะครับ
ไม่ก็เบิดแล้วนี่
ความดันเบาหวาน เก้า
อันนั้นเขา
ถ้ากินยาควบคุมนี่
เมียนเมียนสิล่ม
พอได้ครับ
ก็เอาแม่
แล้วก็ไทรอยด์นะครับ ไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าไทรอยด์เทียมนะครับไทรอยด์เป็นพิษ
ตอนตอน
มันไทรอยด์เป็นพิษถ้ามันกลืนแล้วแล้วก็สามารถที่ที่เดินทางเข้ามาได้นะครับมารักษาได้นะครับจะปรึกษากันเอาครับ ตามผมที่บอกเบอร์ไปนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง เบอร์ของเพิ่นกับโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยครับผม ใจเบื้องหน้าเพจครับพี่น้องว่าเป็นใดครับ นี่ครับหน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าเพจของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ
เอาอันที่แดง
นี่ก็จะมีกล่องข้อความนะครับทักเข้ามาเลยครับเข้าไปใน Facebook นะครับตามที่ผมบอกนะครับแล้วค้นหาคำว่านวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ
ติดต่อกันก็บ่ได้
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โทรบ่ได้เลยแม่โทรไป
อ่านี่ก็เหมือนเดิมกับกาแฟคู่ใจนะครับ ลูกพี่สั่งลุยแล้วก็ต้องลุยครับวันนี้ครับ ลูกพี่บอกว่าลุยต่อครับสู้ๆว่างั้น จัดให้ครับ ก็มีหลายๆคนนะครับช่วยกันครับพี่ๆทีมงานก็ช่วยกันนะครับ
ผู้ชายผู้หญิง
ช่วยกันครับผม ช่วยกันก็ตามที่บอกนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีเบอร์โทรในหน้าเพจด้วยนะครับ ในหน้าเพจก็จะมีเบอร์โทรมีรีวิวผู้ป่วยแล้วก็ ถ้ายืดเส้นด้วยนะครับผมอ่าเบอร์โทรก็จะศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่งเหมือนเดิม ที่ผมได้บอกไปนะครับ อ่า สำหรับตอนนี้ก็ขอโตเข้าเบิ่งเพจนะครับ ขอตัวเข้าดูเพจสักนิดครับผม